ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมจอจานเอกราชอุดมอำนวยผู้แทนคนดอนเมืองพรรคก้าวไกลครับท่านประธานต้องขอบคุณท่านประธานนะครับที่ได้เปิดโอกาสนะครับให้ได้อภิปรายนะครับสนับสนุนร่างที่เพื่อนสมาชิกได้เสนอนะครับคุณธัญวัฒน์กมลวงศ์วัฒน์ท่านประธานครับเป็นที่น่าเสียใจมากครับผมเนี่ยเป็นหนึ่งใน กรรมการวิปฝ่ายค้านนะครับก็ได้สอบถามนะครับบรรดาข้าราชการนะครับที่จากกระทรวงพม.นะครับและ หน่วยงานอื่นๆเนี่ยปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในการสอบถามความพร้อมของร่างพระราชบัญญัตินี้ว่าทางครม.หรือหน่วยงานที่ดูแลเนี่ยมี ร่างนะครับที่จะสามารถที่จะ ยื่นประกบหรือเป็นร่างในทำนองเดียวกันได้หรือไม่แต่ว่าปรากฏว่าได้รับคำตอบครับว่า ไม่มีความพร้อมครม.ก็ไม่พร้อมเพราะฉะนั้นครับร่างของพรรคก้าวไกลวันนี้ผมจึงต้องนำเสนอครับเพราะว่าร่างของพรรคก้าวไกลมีความพร้อมท่านประธานครับร่างนี้นะครับเป็นเจตจำนงเรื่องของเพศคือสิทธิมนุษยชนสไลด์ถัดไปครับท่านประธานจะเห็นว่าการรับรองเพศเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้ตัวเองเนี่ยให้ความสำคัญนะครับเรื่องของมันนอกไปไกลมากกว่าคำนำหน้านามตามอัตลักษณ์เพศมันเป็นเรื่องของการรับรองสิทธิการมีอยู่ของคนเหล่านั้นและต้องการแสดงเจตจำนงเสรีทางเพศ ท่านประธานครับมนุษย์ทุกคนเนี่ยเกิดมาก็มีอิสระและความเสมอภาคกันถูกไหมครับกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองเขาก็บอกชัดนะครับไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติผิวเพศศาสนาพวกนี้นะครับคือสิ่งที่จะ เลือกปฏิบัติไม่ได้ และท่านประธานครับ ประเทศไทยเราทำไมถึงจะไม่พร้อมล่ะครับการมีร่างกฎหมายนี้มีข้อดีหลายประการ ผมอยากจะให้ท่านประธานช่วยดูครับผมพามาดูข้อดีของการมีกฎหมายรับรองเพศไม่ว่าจะเป็นการรับรองความเท่าเทียมและสิทธิมนุษยชนซึ่ง การรับรองเพศสภาพไม่เฉพาะคำนำหน้านามอย่างเดียวเนี่ยมันจะเป็นการยืนยันสิทธิ ของตัวเองและสะท้อนความเท่าเทียมในสังคมซึ่งมันจะควรเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่เราควรจะได้รับได้แล้ว นอกจากนี้หากเรารับรองกฎหมายฉบับนี้ แน่นอนว่าการรับรองเพศสภาพจะช่วยให้บุคคลนะครับสามารถใช้ชีวิตและแสดงออกถึงตัวตนได้อย่างเต็มที่ลดความเครียดและปรับปรุงเรื่องสุขภาพจิต และเสริมสร้างความมั่นคงทางกฎหมายครับคือการที่กฎหมายจะช่วยให้บุคคลเหล่านี้ได้รับความคุ้มครองและขจัดการเลือกปฏิบัติและการกีดกันที่ช่วยให้เขาเข้าถึงการบริการสิทธิต่างๆอย่างเท่าเทียมผมคงไม่ไปลงรายละเอียดดีเทลเล็กๆน้อยๆนะครับเรื่องการเปลี่ยนชื่อคำนำหน้านามแต่ผมพยายามอธิบายถึงหลักการแน่นอนแหละว่ามันก็มีข้อเสียแต่ผมมองว่ามันคือสิ่งที่ท้าทายในการปฏิบัติครับท่านประธานเพราะถ้ากฎหมายเหล่านี้ผ่านแน่นอนว่า เราจะต้องช่วยกันทำความเข้าใจและให้เกิดการยอมรับจากสังคมว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้มันจะมีผลดีอย่างไรและ แน่นอนว่ากฎหมายนี้ก็อาจจะ ไม่ได้รับการยอมรับจากผู้ที่มีความเชื่อและค่านิยมที่แตกต่างแต่ผมขอเรียนแบบนี้ครับท่านประธานในพหุวัฒนธรรมในสังคมที่หลากหลายหากเราอยากให้ สังคมอื่นๆหรือความเชื่ออื่นๆยอมรับท่าน ท่านต้องยอมรับผู้อื่นด้วย นี่คือหลักการขั้นพื้นฐาน เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พรรคก้าวไกลพยายามรณรงค์นะครับว่าเราเห็นความสำคัญของทุกหมู่เหล่าทุกเชื้อชาติทุกศาสนาทุกเพศสภาพ และอีกนั่นหนึ่งก็คือความท้าทายด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงบริการสาธารณะเอกสารราชการ และการใช้ทรัพยากรต่างๆในการปรับตัวพวกนี้คือความท้าทายที่เราจะทะเยอทะยานให้รัฐราชการรวมศูนย์ปรับตัว เพื่อดูแลประชาชน สไลด์ถัดไปครับท่านประธานปรับตัวอะไรบ้าง หนึ่งก็คือเรื่องของ กฎหมาย ซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้าร่างนี้อย่างที่เพื่อนสมาชิกได้บอกไปว่ามีร่างของภาคประชาสังคมจะยิ่งดีถ้ามีร่างของพรรคเพื่อไทยร่างของครม.เข้ามารวมกันร่างจะได้ผ่าน นะครับเราจะได้มาช่วยกันพิจารณารายละเอียดซึ่งมันเถียงกันได้ครับท่านประธานในชั้นกรรมาธิการผมคิดว่า เราสามารถปรับกันได้จูนกันได้ นอกจากนี้ครับท่านประธานเราจะต้องดูแลเรื่องของสภาพของระบบกฎหมายที่จะต้องสร้างการยอมรับถ้ากฎหมายนำหน้า แน่นอนว่าการยอมรับมันต้องตามมาแล้วเราต้องสื่อสารเปิดกว้างครับเป็นกุญแจที่จะขับเคลื่อน ท่านประธานครับ มันมีกฎหมายที่สนับสนุนเรื่องสิทธิของบุคคลข้ามเพศนะครับแล้วก็ไม่ยึดติดกับเพศทางชีววิทยานะครับอย่างโดดเด่นไม่ใช่แค่ที่พรรคก้าวไกลเสนอแต่ทั่วโลกเขามีมาก่อนแล้วผมพาท่านประธานไปดูที่อาร์เจนตินา อาร์เจนตินาเป็นหนึ่งในประเทศแรกๆนะครับที่เขารับรองเพศสภาพโดยผ่านกฎหมายอัตลักษณ์ในปี 2012 ซึ่งอนุญาตให้บุคคลเนี่ยเปลี่ยนเพศสภาพและชื่อในเอกสารประจำตัวไม่ต้องผ่านการรักษาหรือพิสูจน์เพศนี่อาร์เจนตินานะครับ ที่แคนาดาล่ะแคนาดาเขาครอบคลุมเกี่ยวกับสิทธิ LGBTQ+ รวมถึงการรับรองเพศสภาพเขาก็มีและก็ปกป้องการเลือกปฏิบัติตามเพศสภาพในระดับประเทศ ที่เดนมาร์กครับ เป็นประเทศแรกในยุโรปที่ลบการระบุเพศข้ามเพศออกจากการเป็นโรค ในปี 2017 และสนับสนุนให้บุคคลเนี่ยเปลี่ยนเพศสภาพและชื่อโดยไม่มีข้อจำกัดที่เข้มงวด ไปดูอีกประเทศหนึ่งครับท่านประธานเนเธอร์แลนด์ เขาเป็นหนึ่งในประเทศที่เปิดกว้างและสนับสนุนสิทธิ LGBTQ โดยมีกฎหมายที่อำนวยความสะดวก ในการเปลี่ยนเพศบนเอกสารประจำตัว และนอร์เวย์สหราชอาณาจักรหรืออเมริกาก็เป็นกฎหมายในทำนองเดียวกัน กลับมาดูประเทศเราครับท่านประธาน วันนี้ถึงเวลาแล้วหรือยังครับที่เราจะต้องเดินหน้ารับรองเพศสภาพของบุคคลคำนำหน้า แล้วก็การคุ้มครองบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศผมหวังว่าสภาแห่งนี้ จะ พูดด้วยปากและเชื่อด้วยใจจริงๆว่าเราต้องการสนับสนุน ไม่ใช่พูดอีกอย่างแต่ทำอีกอย่างขอบพระคุณครับท่านประธาน
ครับ